สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาพบกับการเรียนการสอนนะคะปฐมวัยบายคุณครูแหวนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆนะคะก็จะได้มาเรียนรู้นะคะ สาระนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กเช่นเคยนะคะอย่างชั่วโมงที่แล้วนะคะเด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับนะคะตัวฉันเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายนะคะแล้วก็ต่อด้วยนะคะ การแต่งกายนะคะของเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันอยู่ในช่วงวัยใดนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเด็กๆอยู่ในช่วงวัยไหนถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรานะคะจะมาเข้าสู่บทเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆจ๋าพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับคุณครูแล้วหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆมองที่หน้าจอนะคะตรงนั้นนะคะก็จะมีรูปให้เด็กๆดูนะคะทั้งหมดสี่รูปเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละรูปนะคะว่าช่วงวัยในแต่ละช่วงวัยของเด็กๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูรูปแรกเลยนะคะ เด็กๆมองดูแล้ว เด็กๆคิดถึงใครเอ่ยอ่าคิดถึงคุณแม่ใช่ไหมคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเด็กๆอาศัยออยู่ในท้องของคุณแม่นะคะ เป็นเวลานานถึงเก้าเดือนเลยนะคะ ต่อมานะคะพอเด็กๆนะคะคลอดออกมาแล้วนะคะ ก็เขาก็จะเรียกว่าวัยทารกนะคะซึ่งวัยทารกนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงหนึ่งปีนะคะวัยนี้เด็กๆจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะคะ คุณแม่ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อมานะคะเมื่อเด็กๆโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะโตขึ้นมาอีกนิดนึงเขาก็จะเรียกว่าวัยเตาะแตะนะคะวัยนี้นะคะเด็กๆกำลังจะ ฝึกเดินนะคะหรือบางบางคนนี่สามารถวิ่งได้เลยนะคะในวัยนี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นวัยที่ โตขึ้นมาอายุประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะเป็นวัยที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ เป็นวัยที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะเป็นวัยอนุบาลนะคะเริ่มตั้งแต่เข้าอนุบาลหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆอยู่ในช่วงวัยไหนนะคะวัยทารกหรือว่าวัยเตาะแตะหรือว่าวัยอนุบาลคะถ้าเด็กๆอยากทราบว่าตัวเองอยู่วัยไหนเราจะไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะให้เด็กๆนะคะเตรียมหนังสือนะคะขึ้นมาตามหน้าจอที่คุณครูได้ขึ้นไว้ให้นะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ใครเจอแล้วนะคะเปิดขึ้นมาได้เลยหน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่สิ่งแบบนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่กิจกรรมพร้อมๆกันนะคะเป็นกิจกรรมนะคะเรื่องนะคะฉันอยู่ในวัยใดนะคะเด็กๆทราบหรือยังคะว่าเด็กๆอยู่ในช่วงวัยไหนนะคะอ่ะอันแรกเลยก็จะเป็นวัย อะไรนะคะวัยทารกอันที่สองเพิ่งหัดเดินนะคะเพิ่งหัดเดินเลยตรงนี้เขาจะเรียกว่าวัยต่อแตะนะคะอย่างที่เราได้ฟังคุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะสุดท้ายเลยจะเป็นวัยนะคะที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเด็กๆคิดว่าเด็กๆอยู่ช่วงวัยไหนคะอ่าถ้าเป็นเด็กๆก็คงอยู่ในช่วงวัยนี้นะคะวัยอนุบาลของเราเป็นวัยที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะทีนี้ให้เด็กดีของคุณครูเขียนตามรอยป่าตัวเลขก่อน เริ่มจากเลขหนึ่งเพราะว่ามีทารกอยู่หนึ่งคน เสร็จแล้วเขียนเลขสองอ่ามีอยู่กี่คนคะหนึ่ง สองมีอยู่สองคนนะคะเขียนให้สวยงามไม่ออกนอกรอยปะนะคะ สุดท้ายมีสุดท้ายเพื่อนๆมีกี่คนคะอ่านับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดกี่คนคะสามคนนะคะ เขียนรอยปะให้สวยๆหลังจากนั้นให้เอาสีขึ้นมานะคะระบายตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะให้สวยๆนะคะเพราะว่าเด็กๆอยู่ในวัยนะคะวัยอนุบาลแล้วเด็กๆก็ต้องระบายช่องนี้นะคะระบายให้ถูกต้องนะคะอ่าเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะส่งลงมาที่ไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะก่อนจากกันวันนี้ให้เด็กๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะและก็บ๊ายบาย